เฮ้ยไอ้ภูผาเฮ้ยแกทำอะไรไอ้ภูผาไอ้ภูผาไอ้ภูผา ไอ้ภูผา ทำอะไรกันวะเฮ้ยไอ้ภูผาไอ้ภูผา
หยุด
เฮ้ยลูกกอง
ทะเลาะกันแล้วมันมีประโยชน์อะไร ฮะเป็นเพื่อนกัน แข่งกันแค่นี้ต้องมาทะเลาะกันจะเป็นจะตาย ดูที่น้ำหกหมดเลยนะดูที่ไม่เหลือเลย ฮะ อ้าวนี่ก็เหลือน้ำนิดหนึ่งอ่ะดูเขาเหลือ ทำไมไม่ปิดฝาให้มันสนิท ไม่เห็นความสำคัญของน้ำอ่ะ ปิดฝาน้ำให้มันสนิทที่มันหกเรี่ยราดหมดเลยแล้วตอนนี้เป็นไงทั้งสองทีมไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่เลย ตัดสินเลยแล้วกันในเมื่อทั้งสองทีมไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่เลยก็การตัดสินเป็นอันโมฆะไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะนะเอาละจบปึ้งทุกอย่างจบ
อ้าวอาจารย์รางวัลแบ่งครึ่งไม่ได้เหรอคะ
เออใช่
จะเอารางวัลอะไรกันมันไม่มีน้ำเหลือทั้งสองทีมเลยอะ ครูให้ทำการแข่งขันช่วยกันประหยัดน้ำ ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแต่สิ่งที่ได้คือสองทีมทะเลาะกัน นะหกเลี่ยราดหมดเลย จบ แยกย้ายกลับบ้าน ล้างเนื้อล้างตัวไปสลายโต
ไปกันเถอะนะ ฉันอยากกลับแล้วอะปล่อยให้พวกที่เขางกน้ำอยู่กันตรงนี้แหละ
น้ำขิงเดี๋ยว ฉันขอไปล้างตัวก่อน
ฉันก็อยากกลับแล้วอะ ปล่อยให้พวกผู้ชายเขางี่เง่าอยู่ตรงนี้แหละ ไปเจนนี่
ไปโอ้ย
เป็นไงอะสุดท้ายอดกันหมด
บ่นอะไรวะ ที่ถามจริงเหอะแข่งก็ไม่ได้แข่งด้วยนะพี่อะทำไมต้องมาซวยวะ
พี่ไม่ต้องมาพูดเลยพี่อย่าช่วยมันโกงใช่ปะ
พูดดีๆปราบภัย
แกคนในมังกร พี่รู้ป่ะน้องเบลล่าบอกผมหมดแล้วว่าพี่หลอกให้น้องเบลล่าไปเฝ้าพวกมันตอนที่พี่เฝ้าน้ำอยู่
ช่างมันเถอะปราบภัย ตอนนี้มันไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะแล้ว เรากลับบ้านกันดีกว่า
จะกลับยังไงอะเสื้อผ้าก็ไม่มีเปลี่ยน
ก็ล้างโคลนออกแล้วก็ร้อยมันแห้งแค่นี้เอง
เฮ้ย น้ำไม่ไหลอ่ะ
นี่พวกเรา นี่รู้เรื่องหรือยังว่าการประปาเขาจะหยุดส่งน้ำนะ ท่อมันแตกประชาชนแย่งน้ำใหญ่เลย
จานพูดเล่นไหมเนี่ย แป๊บนึงครับจานผมไม่ไหวเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
อ่ะอ๋อไม่เชื่อไม่เชื่อดูเลย ดูเลย
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
ชัดเลยจาน
เป็นไง
แฟดเต็มทุกห้องเลย
นี่ไงล่ะ
จริงสิอาจารย์ ห้องน้ำอาจารย์ไงอาจารย์ผมขอเข้าห้องน้ำอาจารย์หน่อยนะครับ
อะไรโชกุนที่ปวดที่จะหลงวันแล้วในวันนี้มันวันหยุดห้องน้ำครูเขาล็อกหมดแหละ แต่ว่าอะไรรู้ไหม
แต่อะไรอาจารย์
ครูมีกุญแจห้องน้ำครับ
อาจารย์ก็ให้ผมสิ
อาจะให้ได้ยังไงเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เห็นว่าเรื่องภัยแล้งมันเป็นเรื่องไกลตัวซะเหลือเกินนะพอครูพูดเท่าไหร่ก็ประชดประชันนะทำเป็นแบบว่า โรงเรียนเราไม่มีนาโถเป็นไง นี่จะบอกให้นะ เพราะไอ้ภัยแล้งเนี่ย มันไม่ได้แล้งจริงเท่ากับใจของพวกเราเองจะบอกให้อยู่ด้วยกันเนี่ยบอกให้ช่วยกันประหยัดน้ำก็ไม่ประหยัดนะยังทะเลาะกันนะน้ำแค่เล็กน้อยรักษาไว้ไม่ได้
อาจารย์ อาจารย์อย่าเพิ่งมาสอนได้ไหมเนี่ยผมไม่ไหวอาจารย์
มันไม่สอนได้ยังไงมันไม่สอนได้ยังไงมันก็ต้องบอกกัน ที่ครูจัดการแข่งขันในครั้งนี้เพื่ออะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ภัยแล้งเนี่ยจริงอยู่เราควบคุมมันไม่ได้แต่สิ่งที่เราควบคุมมันได้คืออะไรรู้ไหม ตัวของเรา เราสามารถที่จะใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดและแบ่งปันน้ำให้กับทุกๆคนได้
เหมือนผมไหมครับอาจารย์ที่แบ่งปันน้ำคนอื่น
แบ่งปันกันเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวสิคิดว่าครูไม่รู้เหรอ และถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นแก่ตัว ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองสุดท้าย มันจะเหลืออะไรนายโชกุนลองตอบกูที
ผมไม่รู้อาจารย์ผมไม่รู้จะตอบอะไรครับ
ก็ตอบไม่ได้ที่ก็ถึงจะได้กุญแจห้องน้ำไปไง
อาจารย์คะ พี่ๆเขาก็กลับกันหมดแล้วอ่ะจะให้เปิดวาล์วน้ำได้ยังคะ
เปิดได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวครูจะต้อง ใช้ด้วยนิดนึงนิดนึงนะนิดนึง แล้วนี่เป็นละ
คะ
ที่ครูพูดไปเมื่อกี้เป็นไงคำพูดของครูเป็นไงคมไหม
คมค่ะอาจารย์
บางทีมันก็ต้องให้บทเรียนคมๆกับเด็กๆนะในบางครั้งนะมันจะได้รู้จัก มีจิตสำนึกเรื่องของการประหยัดน้ำ
แต่อาจารย์คะ
ฮะอะไร
เล่นปิดน้ำโรงเรียน2 วันนี้มันไม่แรงไปหน่อยอะคะอาจารย์เนี่ยส้วมก็เต็มหมดแล้วเนี่ย
เปิดน้ำเร็วๆสิเดี๋ยวคุณจะต้อง เข้าไปดูหน่อยว่าในห้องน้ำมันเรียบร้อยเปล่า แรงๆ
อาจารย์คะ หนูเปิดไม่ออกค่ะ
ปิดให้มันแรงๆสิเบลล่า มาครูช่วยเอง
มันต้องใช้แรงผู้ชายอาจารย์ช่วยหนูหน่อย
เบลล่าเบลล่าหมุนไปก่อนนะ แล้วเปิดน้ำเร็วๆเข้าให้น้ำมันตามครูไปเลยเดี๋ยวครูไปก่อนนะเข้าน้ำ
อาจารย์ไม่ช่วยหนูเหรอคะ
มันช่วยอะไรล่ะหนู ก็ ทำเองที่มาโทษเร็วๆเข้า
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วเหรอ
เปิดสุดแล้วค่ะอาจารย์
เปิดสุดอะไรน้ำไม่มา น้ำไม่มาเลยล่ะ
นี่เธอไม่คิดจะบอกกันบ้างเหรอ
ก็เนี่ยฉันบอกอยู่นี่ไง นายจะมาเซาซีเอาอะไรอะทำตัวเป็นผู้หญิงไปได้อะ
ฉันไม่ใช่พระเอกละครน้ำเน่า ที่คอยตามง้อนางเอกตลอดเวลานะ แล้วคนใจดำก็คือน้ำขิงไม่ใช่ฉัน
เราจะให้นายกลับมาคืนดีกับน้ำขิง
ยังไง
พวกเราก็จะให้แกสะพายน้ำขิงไง
นี่เธอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ฉันอุตส่าห์ทำให้เธอเนี่ย
เราเลิกกันเถอะ
ได้ เอาแบบนี้ก็ตามใจ
เธอกำลังกลัวใช่ไหม
กลัวอะไรอ่ะ ความห่างไกลไงนะ
ผมจะทำให้ความห่างมันหายไปเอง ผมจะไปหาเขา